ไปครับ
ขวา เฮ้ย ตกใจ โผล่มา
โอ้ยโบลงที่เรือแทบพลิก
ดีมาไม่ดัน
นั่นไงห่วง ขวา
ขวาทำงานนิดนึง
เดี๋ยวมันจะเข้าไปหาคนเลย
ไปอ่ะไม่กล้าวิ่งถนนใหญ่
เฮ้ยดูเขาลาบเรียบมากเลยอะ นั่นไง
เกี่ยวทำไมดีไม่ว่าดี
อ้าวเฮ้ย ยิงเรือแล้วเว้ย
ได้เหรอ ได้สละเรือเรียบร้อยแล้ว มืออาชีพอ่ะ
ไม่นึกถึงใจคนอยู่ข้างหลังเลย ดีนะมันติดไม่พายแล้วมันติดไม่พายหงายท้อง
ดีไม่เกี่ยวพอ
ถ่ายท่ามกลางแสงดาว
พอดีอะห้องข้างมันต้องนอนอะนั่งดูทั้งคืน
มันแน่เราต้องห้องน้ำชนกันนะจะได้มองกันไปมองกันมา
คนจีนสร้างแน่
เป็นไปได้
คนจีนเขาต้องประตูเปิดล่างว่ะ
ๆเปิดล่างเขาเปิดบนด้วยติดแค่ตรงนี้
ตรงกลางปิดไว้